วันนี้พวกเราจะพาทุกคนขับรถไปบนเส้นทางอันสุดแสนอันตราย
จริงเหรอ แล้วเราจะผ่านหรือเปล่า
เราต้องผ่านอยู่แล้วและที่สำคัญนะวันนี้เราจะขับรถ 4x4 พี่ฝน
ไหนอะเป็นยังไงอะ
นี่ไงนี่คือรถ 4x4 ทั้งหมดเลยที่เรามี
หมายความว่ารถที่ขับได้ทั้งหมด4ล้อนะเหรอ
ใช่เลยพี่ฝนขับพร้อมกัน4ล้อ
เข้าใจแล้วแบบนี้เราจะต้องขับขี่อย่างปลอดภัยแน่นอน
เดี๋ยวพี่ฝนนำไปก่อนเลย
<laughs> ได้เลยเด้ถ้าเป็นเส้นทางในชีวิตจริงแบบนี้เราไม่มา
ใครจะมาเรานี่เป็นเกมเราเลยมาได้สบายๆ
เนี่ยอยากจะบอกว่าเนี่ยรถลอยฟ้า
ใจเย็นพี่ฝนอ๋อนี่ถ้าเราเข้ากลุ่มของเขาเขาจะให้รถคันสีเหลืองนี่มานะ
ถ้าอย่างนั้นตัดสินใจแล้ว
ลงไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยวตามมาใหม่แล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวมาใหม่เร็วเข้า
พี่ฝนต้องเบรกด้วยหรือเปล่า
เบรกแล้วเมื่อกี้นี้เบรกไม่อยู่
ขับมาขับมา
มาแล้วคราวนี้จะต้องผ่านอย่างแน่นอน
ขับนำอยู่ดีๆมาขับตามเฉยเลย
นี่เขามีเส้นชัยด้วยนี่นา
น่าจะไม่ใช่เส้นชัยน่าจะเป็นจุดเขาเรียกอะไรนะเช็คอินเช็คอิน
มาเร็วเข้าข้างหน้าดูเหมือนกับว่าน่าจะมีอุปสรรคอย่างเยอะไปก่อนแล้วนะ
อย่าแซงดิมันชนกันได้นะพี่ฝน
ไปแล้ว
ขับดีๆระวังหล่น
ระวังนะข้างหน้ามีคลื่นอยู่
เหยียบแต่คันเร่งเบรกไม่เหยียบเลย
เหยียบเบรกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวก่อนแย่แล้วหาเบรกไม่เจอ
<laughs> ช่วยด้วย หาเบรกไม่เจอทำไงดี นี่ตอนนี้ยังมีตังค์ไม่พออ้าวทำไมอ่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
หรือว่าเราต้องยืนให้ตรงกลางถนนก่อน จริงด้วย
รถหล่นเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่เอกยืนอยู่ริมขอบถนนไงก็เลยหล่นลงไปพร้อมรถเลย
เราอาจจะต้องลงไปที่หน้าผาฝั่งนี้นะแล้วก็มาหยุดพัก
เบรกก่อนโอ้โหเกือบไปแล้ว
นี่ข้างหน้าเส้นทางยังอีกยาวไกล
ทางลงตรงนี้ขับลำบากมากเลยพี่ฝน นี่ไงเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มาเร็วเข้าข้างหน้ายังมีเส้นทางอีกยาวไกลเราจะต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้เลย
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกนะเมื่อกี้เนี่ย พี่ฝนระวังด้วยนะ เอ้า รถวาร์ปได้
ฮะอะไรนะ
อยู่ดีๆพี่ฝนก็วาร์
<laughs> จริงเหรอ
ปข้ามเกาะไปเลยเมื่อกี้เนี่ย
แล้วข้ามมาได้ไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเพกตามไปนะ พอมีตังค์แล้วแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนรถใหม่
เร็วเข้า
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เมื่อกี้นี้หล่น
หล่นก็เลยกลับมาใหม่เหรอ
ใช่หล่นก็เลยกลับมาใหม่แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาเราอยู่ในเกม
ระวังด้วย
อยู่ในเกมมีหลายชีวิต
ใช่ๆอยู่ในเกมเราเปลี่ยนได้ไงชีวิตจริงเปลี่ยนไม่ได้เพราะนั้นต้องระวัง
มาเร็วเข้า
จะลงไปได้ไหมเนี่ย
ลงมาได้แน่นอนเนี่ยลงให้ดูเป็นตัวอย่าง
งั้นเพกลงทีเดียวเลยนะโอ้ยเกือบตกเกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว
ผ่านเลยผ่านเลย ระวังหลุมนะ
ไม่ตก ดีจังเลยนะที่ไม่ตก
ข้ามสะพานผ่านไปแล้วใช่ป่ะ
ข้ามแล้วแล้วพี่ฝนไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมา
อ้าว
เดี๋ยวมาใหม่
เมื่อกี้ยังนำเราอยู่เลยไปไหนแล้วเนี่ย
หล่นเฉยเลย
หล่นไปตรงไหนทางซ้ายหรือทางขวา
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวมาใหม่แป๊บหนึ่ง
นั่นไงเจอแล้วอ้าว
นี่หล่นที่เดิม
เดี๋ยวก่อน
รถสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เดี๋ยวคอยดู
จริงเหรอ เป็นไงมั่งเนี่ย
นี่ไงรถหล่น
รถหล่น
เดี๋ยวมาใหม่แน่แบบนี้เป็นทางลัด
รถกระโดดขึ้นมาเองเนี่ยนะ
ใช่เป็นทางลัด
ดีจังเลยนะในเกมเนี่ย นี่อะไรอ่ะ
สะพานข้าม
สะพานที่ทำจากรถเก่างั้นเหรอ
ใช่เป็นสะพาน
แล้วทำไมพี่ฝนลงไปอีกแล้วเนี่ย
หล่นไงขับเร็วเกินไปหน่อยเดี๋ยวมา
เอาแล้วไม่ขับรถแล้วเหรอ
นี่ไงจะต้องมาขับรถข้างหน้านี้เพราะว่าถ้าเราวางไว้แถวแถวใกล้ๆเราจะหล่นนะ
อ๋อต้องหาที่วางให้ดีๆใช่เปล่า
ใช่
อุ้ยอุ้ย โอ้โห ตรงนี้มีหลุม ขนาดใหญ่มากระวังหล่นลงไปด้วยนะ
มีหลุมอย่างเยอะเลย
นี่อะไรอ่ะแผ่นประตูเหล็กงั้นเหรอ แย่แล้ว
ข้ามสะพานไม่พ้นเหรอ
ถนนลื่น
ลื่นเหรอ
เราวิ่งไปเลยก็ได้นี่นา จริงด้วยเราวิ่งไปเลยก็ได้
มาเร็วครับพี่ฝนรออยู่
แต่พี่เอกคิดว่าถ้าเราวิ่งไปเลยจะช้าไงนี่ไงกว่าจะมาถึง
เราจะต้องขับข้ามสะพานไปแบบนี้
ขึ้นไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไปด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้เหรอต้องไปคนละคันกันเหรอ
เน่ผ่านเน่ขับให้ดูเป็นตัวอย่างเลย
นี่ไงถ้าขับรถก็จะเร็วกว่าแต่ว่าถ้าเราขึ้นไปเลย แล้ววิ่งไปเองก็จะช้ามากๆนะ
ระวังให้ดีนะข้างหน้าเนี่ยนะเป็นสะพานหลอกเรา
นี่อะไรเนี่ย
ถังขยะ
จริงด้วยเขาถังขยะมาเรียงต่อกันเป็นสะพานให้เราได้ไงเนี่ย อ้าว อะไรแวบๆเมื่อกี้ <laughs> เหมือนกับว่าพี่ฝนจะหล่นลงไปใช่ไหม
หล่นลงไปเมื่อกี้นี้ไง
งั้นตามมานะพี่ฝนนะ เดี๋ยวก่อนต้องเดินหน้าถอยหลังดีๆ ทางตรงนี้เป็นทางต่างระดับ
ทางต่างระดับใช่เมื่อกี้นี้หล่นลงไปเลยข้างหน้านะระวังนะ
จริงเปล่า
ใช่
งั้นเดี๋ยวเพจขึ้นไปรอข้างบนนะ
ระวังด้วยรถกำลังจะว่ายน้ำ
น้ำไม่ลึกมากเท่าไหร่นั่นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ลูกระนาดเหรอเนี่ย พี่ฝนไปได้เปล่า
ไปไม่ผ่านแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็น
นี่ในที่สุดก็ผ่านไปได้
เดี๋ยวเพจตามไปนะ
ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว
ตอนนี้มาอ้าวชนอะไรอ่ะ
เป็นรถไง
อ๋อเป็นรถไอติมอยู่ตรงกลางต้องหลบเขาด้วย แล้วก็ ข้างหน้านั้นเพจมองเห็นเหมือนจะเป็นเครื่องบินใช่หรือเปล่า
เราอาจจะต้องกระโดดข้ามเครื่องบินไปนะ
ขับรถขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะ
ใช่กระโดดข้ามเครื่องบินไป
เครื่องบินโดยสารลำใหญ่มากเลยด้วย
มาเร็วเข้ามีสะพานนะระวังหล่น
ทำไมสะพานเป็นแบบนี้เนี่ยเอ้าไปไม่ได้ ติดอ่ะ
ต้องมาใหม่
เดี๋ยวก่อน ไปไม่ได้พี่ฝนเดี๋ยวเพจเรียกรถมาใหม่ดีกว่าอ้าวหล่นเลยคราวนี้ แล้วจะขับยังไงเนี่ย
จะต้องขับมาใหม่อะ
เราออกจากรถก่อนเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราออกจากรถไม่ได้
นี่ยังขับได้อีกเหรอเนี่ย ขับได้จริงด้วยทุกคน เดี๋ยวดึงล้อขึ้นมาข้างบนก่อน เข้าใจแล้วขับเคลื่อน4ล้อขอให้มีแค่2ล้ออยู่ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือข้างหลังก็ขับได้
นี่ผ่านแล้วผ่านแล้วตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบิน
ต้องไปทางไหนต่อที่พี่ฝนขับดีๆระวัง
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงปีกเครื่องบินนี่เขาต่อกันอยู่
ใช่เขาต่อปีกเครื่องบินให้กับเราข้ามผ่านไป
นี่เรา ถึงขนาดมาขับรถบนเครื่องบินเลยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปไม่ได้เน่
โอ้โหโอ้โอ้
ขับรถลงภูเขาของจริง
โอ้โหเกือบไปแล้ว
ผ่านไหม
พี่ฝนเป็นไรเปล่าเดี๋ยวถอยรถให้
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านผ่านแล้วนั่นไง
ใช่ตอนนี้ผ่านแล้ว
นี่ทางข้างบนนี่เกือบจะ90องศาแล้วมั้งเนี่ย
เราสามารถขับรถคันนี้ขึ้นภูเขาได้
ดีนะที่ยังขับขึ้นมาได้เนี่ย ข้างหน้าเป็นอะไรนั่นน่ะ เอาแย่แล้วพี่ฝน
หล่น
เปลี่ยนรถแล้วพี่เอกเปลี่ยนมาเป็นคันนี้แทน
เปลี่ยนรถแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอันนี้เขาเรียกอะไรรถโฟล์กใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่เป็นสีแดง
ใช่แล้วของพี่เอกเป็นคันสีเขียว อุ้ยอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ทางน่าจะลื่นมากพี่ฝน
เราจะต้องเดินไปหรือเปล่า
พี่เอกคิดว่าเราวิ่งไปก็ได้มั้งเนี่ย
วิ่งไปก่อนงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าดูพื้นนี่พื้นเขาเงาเงายังไงก็ไม่รู้
น่าจะลื่นมากเลยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องวิ่งนำทางไปก่อนดีกว่า
ถ้าวิ่งขึ้นไปก็เร็วดีอยู่นะ
แน่ทางนี้
แต่ขับขึ้นไปดีกว่าสนุกกว่าเยอะ
<laughs> โอ้โห เส้นทางขรุขระมากเลย
จากทางพื้นเรียบๆกลายมาเป็นทางขรุขระแบบนี้
เหมือนกับว่าเราอยู่บนดวงจันทร์เลย
ฮะดวงจันทร์กันเหรอ
ใช่เหมือนตอนอยู่บนดวงจันทร์เลย
นี่เปลี่ยนมุมมองได้ด้วยแบบนี้ มองไม่เห็นทางเลยอะ
มองลำบาก
มองลำบากเอานี่มามองใต้ท้องรถทำไม เปลี่ยนใหม่ดีกว่าใช้มุมมองนี้ดีกว่าทุกคน
เร็วเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช่วยด้วย หล่นนะ
หล่นเดี๋ยวมาใหม่ไม่เป็นไร
ใช่หล่นเดี๋ยวมาใหม่เพราะมันในเกมไม่เป็นไรไงพี่ฝน ไปทางนี้ใช่ไหม
จะต้องลงภูเขามา
เดี๋ยวค่อยๆขับลงไปพี่ฝนนำไปก่อนก็ได้นะ
ตอนนี้ไปไม่ผ่านแล้ว
ทำไมอ่ะ
รถติดนะ
รถติดอะไรพี่เอกเห็นรอจอดรออยู่ข้างบนน่ะ
รถติดขึ้นไปไม่ได้
ทางขรุขระมากเลยเหรอ
ใช่
จริงด้วย ค่อยๆขับขึ้นไปพี่ฝน
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงทางขรุขระมากเลย
นี่ทำไมมีแต่ทางแบบนี้
ข้างหน้ายิ่งกว่านี้อีก
ข้างหน้ายิ่งกว่านี้อะไรพี่เอกเห็นทางเรียบแล้วนะ
ทางเรียบก็จริงแต่ลื่นมาก
จะว่าเรียบก็ไม่เรียบแล้วอันนี้เหมือนเป็นบันไดมากกว่าเนี่ย
เป็นก้อนหินนะ
เป็นก้อนหินแต่ต่างระดับเอาติดติดเลย
เห็นมาบอกแล้วว่าไปยาก
รถติดจริงๆด้วย แย่แล้ว ไปไม่ได้พี่ฝน
ต้องเปลี่ยนทาง
กระโดดออกมาเลยแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้องรีบวิ่งแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อนมีแบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็ได้กระโดดลงจากรถมาก่อนไงเนี่ยตรงนี้น่าจะติดนะเนี่ย ไปได้ใช่เปล่าเนี่ย
ไปได้เป็นสะพาน
อยากซื้อรถคันใหม่มากแต่ว่าตังค์ไม่พอ
ตังค์ไม่พอ
ใช่เป็นหมื่นเลยคันที่อยากได้อะ นี่อะไรเนี่ย
สะพาน
แย่แล้วพี่เอก รถตกสะพาน
หล่นเหรอ
หล่น
หล่นเดี๋ยวมาใหม่ไม่เป็นไร
ใช่เดี๋ยวมาใหม่นะ ต้องลองไปใหม่ อยากลองขับรถไปดูอ่ะมันสนุกกว่าเยอะเลยนะ
วิ่งมาก็ได้นะ
แย่แล้วรถตกอ่ะ รถหล่น
มีระยะการวางรถไม่พอ
ใช่จะต้องยืนให้อยู่ตรงกลางจอแบบนี้แล้วก็ถึงจะเปิดรถขึ้นมาได้
ระวังระวังจะหล่น
นี่ไงต้องค่อยๆขับไปตรงนี้
โอ้โห โอ้โหเส้นทางวิบากมากเลยพวกเรา
ใช่แล้วที่สำคัญดูทางดีๆพี่ฝนนี่ เห็นเปล่า
ใช่เป็นทางต่างระดับ
ต่างระดับแล้วก็โดนตัดทางไปด้วย นี่คืออะไรกันเนี่ย
เป็นสะพานข้ามมาแต่ดูท่าทางน่าจะเป็นขบวนรถไฟหรือเปล่า
จริงด้วยเป็นขบวนรถไฟพี่ฝน
หล่นไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่
ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนรางรถไฟคู่
ระวังให้ดีนะเขาอาจจะหลอกเราถนนลื่นมากเลย
จริงหรือเปล่าถนนลื่นจริงหรอ
ใช่
จริงด้วยนี่ไงล้อสลับไปมาเลยเมื่อกี้นี้ ตามมานะ
กำลังตามไป
ขับยากมากเลยมีรถจมอยู่ในถนนด้วย แล้วก็ตรงนี้ เขามีลูกระนาดเล็กๆแต่มีเต็มไปหมดเลยพี่ฝน
เป็นเส้นทางที่ขับยากมากเลย
ใช่ดีนะที่เราขับเคลื่อนแบบสี่ล้อโอ้โห
ผ่านแล้วมาแล้ว
อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาใจเย็น
เดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งลงมา
ไม่ใช่เมื่อกี้เบรกไม่อยู่เลย
เบรกไม่อยู่อยู่แล้วลงมาไกลนี่วิ่ง
ใช่
วิ่งเอาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ต้องวิ่งไปดีกว่าเพราะว่าเปิดรถแถวนี้ไม่ได้
จริงเปล่าอย่าถอยหลัง
ไม่ได้ถอยหลังนี่กำลังเดินหน้าไป
ถอยหลังมาเห็นเห็นเลย
เดี๋ยวก่อนโอ้โหต้องไปใหม่อีกแล้วพวกเรา
พี่คิดว่าพี่ฝนควรขับช้าลงหน่อยนะ
ขับช้าลงไปแล้วแต่เมื่อกี้หล่นเฉยเลย
นี่อยู่บนบ้านนี่นะ
บนหลังคาบ้านเหรอ
ใช่บนหลังคาบ้านแล้วก็กำลังขึ้นไปบนตึกแล้ว
จริงด้วยบนหลังคาบ้านเหมือนกับว่าจะหล่นได้ตลอดเวลา
นี่คือตึกสูงตึกละฟ้า ข้างหน้านั่นคืออะไรกันนะ เป็นตึกเหมือนกันมีเครนก่อสร้างอยู่ด้วยพี่ฝน
มีที่ก่อสร้างเหรอ
ใช่เดี๋ยวเพกไปรอข้างหน้านะ
จะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย
ผ่านอยู่แล้วนี่ตรงนี้ที่ว่างๆ
กำลังตามไปอยากจะบอกว่ายากมากเลย
ใช่แล้วและด่านต่อไปก็เป็นเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนถ้างั้นเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
จะผ่านด่านนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจต้องให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันแล้วนะครับ
นี่ไงผ่านไปได้แล้ว